สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องเนี่ยครับมาอีกแล้วนะพี่นะสำหรับแผงจรรอบนี้ก็เนี่ยครับนะเอาพระแบบว่าจัดแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลยพี่เนี่ยครับราคาเริ่มต้นเนี่ยก็มีสามร้อยเนี่ยมีนะราคาหลากหลายพี่สามร้อย สี่ร้อย พร้อมส่งทุกรายการเนี่ยครับเล่นพระที่แบบว่าจัดจ้านให้เลยเนี่ยครับของเราพี่นะเน้นย้ำเลยพี่เฮ้ยนะพระแบบว่าเอาเด็ดๆให้เลยแล้วกันนะครับเอ่อเก็บเงินปลายทางเดียวพี่ส่งฟรีทุกรายการไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับของเราที่พี่นะส่งฟรีอยู่แล้วเนี่ยมาเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวผมเริ่มให้เลยแล้วกันพี่ เนี่ยครับเดี๋ยวเริ่มให้เลยกันพี่สำหรับของผมพี่นะรายการแรก รายการแรกพี่นะเป็นพระกิ่งไหมพระกิ่งปูโตะ เนื้อไม่ใช่ธรรมดานะพี่ดูดิดูค่าเบ้าเห็นไหมร่องรอยการหล่อนะครับแล้วเนื้อนี่อมแดงนะพระกิ่งหลวงปู่โตะ นะครับเป็นพระกิ่งหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีครับพี่นะครับหลวงปู่โตะ ทำไมถึงรู้ใช่ไหมว่าเป็นหลวงปู่โตะพี่นะพี่ดูด้านหลังเนี่ย นะครับแหมบ่งบอกอย่างชัดเจนนะครับหลวงปู่โตครับพี่นะครับในระบบมีนะลองพิมพ์เข้าไปค้นหาดูได้พี่นะครับพระกิ่งหลวงปู่โตเอาไปหกร้อยบาทจ้ะพี่ นะครับหกร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นพระกิ่งหลวงปู่โตนะครับองค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่พี่นะครับกำลังหน้าแขวนกำลังหน้าใช้หน้าพกพาพี่หกร้อยบาทนะครับแล้วก็เต่าอันนี้อยู่ในเลี่ยมเก่าเลยนี่เลี่ยมเดิมพี่นะไม่ได้แกะงัดแงะแดงสิ้นเลยพี่มาแบบนี้นะเต่านะครับซึ่งน่าจะเป็นเต่าของหลวงปู่หลิวใช่ไหม อันนี้ออกวัดสนามแย้พี่นะครับเออออกสนามแย้นะครับ หลวงปู่หลิว โอ้โหดูนี่นะครับเออนี่ออกสนามแย้นะครับ สวยมากพี่เนี่ยเห็นไหมนิ้วเป็นนิ้วเออนิ้วเป็นนิ้วดูสังกระจายดิเนี่ยพี่ดูเม็ดพระศกดิโอ้โหกลมเป็นเม็ดไข่ปลานะครับสวยมากองค์นี้ ตัวยันเป็นแท่งนะครับนะนี่อยู่ในเขาเรียกอะไรห่วงเดิมยังมีอยู่เลยนะครับด้านในไหมห่วงเดิมคู่ตัวยังอยู่เลยพี่ ก็คือว่าพระเขาสวยธรรมชาติเดิมๆไหมนะปลายยันมีเส้นแตก เนี่ยปลายยันมีเส้นแตกพระนี่ผิวพรรณเดิมๆธรรมชาติแบบนี้เลยพี่เนี่ยครับนะโอ้โหมันน่าไขว่คว้าจริงๆนะนะพระองค์นี้เอาไป เอ่อเต่านะเต่าเอาไปหกร้อยบาทนะครับเต่าบูริวพี่นะครับเสเขียนชัดเจนนะพี่นะนะครับเต่าวัดสนามแย้ นะครับนะเต่าวัดสนามแย้หกร้อยบาท หกร้อยบาทแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้ก็ไม่รู้ว่าพี่ๆท่านใดเล่นหรือเปล่านะครับเหรียญดูง่ายสบายตาเนี่ยพี่ดูความคมเนี่ย อันนี้เป็นเหรียญเอ่อหลวงปู่ยิ้มกับพี่วัดเจ้าเจ็ดในในพี่นะเออวัดเจ้าเจ็ดในนะครับหลวงปู่ยิ้มเอาสามร้อยเนี่ยอันนี้ปีสองหนึ่งเนี่ยปีสองหนึ่งเอาไปสามร้อยบาทนะครับหลวงปู่ยิ้มนะพี่นะ สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะน่าจะเป็นพิมพ์ของเออเขาเรียกเนื้อดินห้วยเขนนะพี่นะเนื้อดินหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนพี่นะเป็นพิมพ์ปกโพดูเนื้อดิ ธรรมชาติแล้วพี่ก็ดูเนื้อได้นะครับนะโอ้โหของเราพี่นะวัดกันที่เนื้อพระไปเลยเนี่ยมาวัดกันที่เนื้อพระไปเลยพี่ เก่าแบบเร้าใจ เนี่ยนะเอาแบบถูกอกถูกใจไปเลยนะครับองค์นี้ไปหกร้อย หกร้อยบาทเนี่ยครับเอาราคาแบบดูตัวตัดด้านข้างไหมเนี่ย เห็นไหมดูรอยตัวตัดด้านข้างพี่ๆจะได้อ่าเขาได้มีองค์ประกอบในการพิจารณานะครับได้มากขึ้นเอาไปหกร้อยนะครับหกร้อยบาท หกร้อยแล้วนี่ไงพี่นะครับอันนี้จะเป็นงบน้ำอ้อยหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดในนะครับนี่ได้มาคู่กับเหรียญเลยนะครับงบน้ำอ้อยท่านนะครับพิมพ์เข้าไปดูได้พี่นะครับข้อมูลมีแน่นอนนะครับใน Google หรือพี่ๆท่านใดอ่ะเคยผ่านหูผ่านตานะครับน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับถ้างบน้ำอ้อยท่านจะเป็นทรงแบบนี้เลย เขาเรียกว่าทรงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับงบน้ำอ้อยหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดในนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังกระดานองค์นี้นะแห้งแก๊ก นะครับหลังกระดานแห้งแก๊กองค์นี้เอาห้าร้อยบาทจ้ะพี่ครับงบน้ำอ้อยหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดในนะครับห้าร้อยบาทนะครับปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดในห้าร้อยนะครับปู่ยิ้มแล้วก็บ้านกลาง บ้านกลางองค์นี้นะครับดูผิวพรรณดูเนื้อเลย นะครับพี่ดูเนื้อดูผิวพรรณและดูความเป็นธรรมชาตินะครับอาจจะมีความเก่าก่อนหลุดล่อนออกไปบ้างนะครับร้านใช้งานนะนะครับอาจจะมีเก่าก่อนหลุดล่อนไปบ้างก็พี่เม็ดกวนนี่เรียงรายลายเรียงเลยพี่เฮ้ยนะครับนะสวยๆแบบนี้นี่ดูด้านข้าง นะครับดูด้านหลัง เฮ้ยองค์นี้ด้านหลังยุบนะเออด้านหลังก็บอกเลยว่ายุบเป็นแอ่งๆนะเป็นขึ้นๆเป็นแอ่งๆแล้วพระเป็นธรรมชาติพี่เอาไปห้าร้อยบาทแหนบ้านกลาง บ้านกลางเอาห้าร้อยนะครับแล้วก็องค์นี้ เออองค์นี้เขาเรียกว่าพระอะไรนะครับหลวงพ่ออุปชาอุปชาแหยมใช่ไหมเออหลวงพ่ออุปชาแหยมนะพี่นะน้ำเนื้ออัปปะกาพระแท้ดูง่ายสบายตาพี่สภาพกำลังน่ารักนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเอาสามร้อย อันนี้ผมไม่รู้ที่นะแต่พระไม่เก๊พี่เนมเออไม่รู้ที่แต่พระไม่เก๊แน่นอนพี่นะอุปราชาแหยมปีหนึ่งศูนย์ ก็ดูห่วงที่เขาแขวนดีพี่จ๋านะครับจะขาดอยู่แล้วพี่ยืดไปแล้วเนี่ย สามร้อยบาทนะครับอุปชาแหยม แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะสำหรับองค์นี้จะเป็นเนื้อชินครับพี่นะครับพระร่วงหลังริมนะครับ พระร่วงหลังริมสุโขทัยครับพี่ดูเนื้อชินเขาแล้วกันนะครับนะความแห้งความเก่าต้องมาก่อนนะครับความแห้งความเก่าต้องมาก่อนนะครับอ่าด้านหลังด้านหลังริมนี่บอกเลยว่าการแทงริมนี่พี่นะครับสวยมากนะการวางริมนะ เป็นอะไรที่สวยมากดูดิธรรมชาติล้วนๆ เอาสัก หกร้อยบาทนะหกร้อยบาทนะครับพระร่วงหลังริม เหรียญ อันนี้ก็ได้เดิมพี่ผิวไฟเดิมๆเลยนะครับเหรียญเสือเขาเรียกเหรียญเสือเพ่นไหมเนี่ยปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยพี่เนี่ยครับอ่าปีหนึ่งเจ็ด เหรียญสวยพี่ เหรียญสวยเป็นธรรมชาตินะครับเหรียญสวยเป็นธรรมชาติพี่เหรียญหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลง นะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับพี่เอาไปหกร้อยบาท เอ้าจัดเหรียญสวยๆให้อ่ะนะครับนี่จัดให้เลยเนี่ยเห็นไหมสวยๆนะพี่นะร่องรอยการเจาะปิ้นๆนะครับเหรียญสวยๆสวยแบบเดิมๆไม่ใช่สวยธรรมดาพี่นะสวยแบบเดิมๆหกร้อยบาทนะครับเหรียญนะพี่นะขอหกร้อยบาทนะครับ เหรียญหกร้อยนะครับแล้วองค์ต่อไปนี่เลย เนี่ยองค์นี้จะเป็นของหลวงปู่สอนวัดเสริงสางนะครับนครราชสีมาครับพี่เนี่ยครับลมดำแห้งๆเนี่ยครับแห้งและเดิมๆเลยพี่นะดูการลมดำเขาดิ ดำแห้งๆดำเดิมๆเลยพี่นะครับตัวยันสวยคมชัดลึก นะครับตัวยันสวยคมชัดลึก เอ่อองค์นี้เอาสามร้อยนะครับหลวงปู่สอนวัดเสริงสางสามร้อยบาท สามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระที่ไม่ธรรมดาแล้วพี่นะครับถ้าอยู่กับเราเนาะเออหลวงพ่อหอมพี่วัดชากหมาก ดูดีผิวพรรณนะครับนะดูผิวพรรณท่านได้เลยพี่นะครับพระเราเออเขาเรียกอะไรโชว์ความสวยนะครับโชว์ความสวยนี่เป็นปีหนึ่งแปดนะครับหลวงพ่อหอมวัดชากหมาก นะครับนี่พี่วัดชากหมากระยองครับพี่ผิวแดงๆผิวไฟล้วนๆ อุ้ยผิวไฟสวยนะ ผิวไฟสวยมาก วัดชากหมากระยองครับพี่นะสำหรับองค์นี้เอาไป สี่ร้อยบาทเนี่ยวัดชากหมากเอาสี่ร้อย พระสวยๆทั้งนั้นเลยพี่นะครับอันนี้จะเป็นเล็บมือ แนววัดเงินคลองเตยครับพี่แนวพิมพ์เล็บมือ แนววัดเงินคลองเตยครับพี่พิมพ์เล็บมือ สวย แนวสวยแล้วเป็นธรรมชาติเล็บมือองค์นี้เอา เอาสองร้อยนะครับอ่านี่พี่เล็บมือเอาสองร้อย บอกแล้วมีหลากหลายราคาวันนี้นะครับ เหรียญพระเจ้าเอ่อเหรียญรัชกาลที่ห้าพี่นะครับจุฬาลงกรณ์เห็นไหมด้านบนเอ่อร่องรอยในการปั๊มในยุคสมัยก่อนมีนะร่องรอยในการปั๊มก็อาจจะมีรอยเอ่อรอยแตกนะเป็นธรรมชาติ เนื้อสวยพี่ นะครับเนื้อสวยมากการรีดโลหะไหม เป็นคลื่นน้ำแหละเป็นลายคลื่นเลยพี่เนี่ยครับอันนี้จะโดนใช้มาบ้างในพี่นะนะรอสอนหนึ่งสองหกครับพี่เนี่ยครับเสด็จกลับจากยุโรป เนี่ยครับเหรียญนี้เสด็จกลับจากยุโรปครับพี่ เก้าร้อยบาท นะครับเหรียญเสด็จกลับนะดูฟอนต์ตัวหนังสือนะแต่อันนี้แขวนใช้มาพี่นะครับก็จะอาจจะเขาเรียกว่าอะไรโดนใช้มาบ้างเอาไปเก้าร้อยพี่นะเหรียญเสด็จกลับ เสด็จกลับเก้าร้อยแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงปู่ทองวัดราชโยธา นะครับองค์นี้พี่นะหลวงปู่ทองเอาสามร้อยแนววัดราชโยธาพี่จานเปียกจานเดิมๆนะครับจานทั้งหน้าและหลังนะครับไม่ใช่จานธรรมดานะจานทั้งหน้าและหลังครับพี่นะครับด้านหลังเขาเขียนไว้ว่านี่พี่เฮ้ยนะหลวงปู่ทองเนี่ย จานได้เก่าได้ธรรมชาติเลยพี่ สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อเมฆพัดครับพี่ยันเป็นเส้นขนมจีนเลยพี่เห็นไหม เนี่ยพระปิตาเนื้อเมฆพัดนะครับอันนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะเนี่ยพิมพ์พิมพ์ชลุเอ่อพิมพ์อะไรพิมพ์เสียนแหลมไหม เนี่ยเหมือนหลวงพ่อทาเลยพี่เอ้ยนะเนี่ยแต่ตรงนี้เนี่ยตัวยันเนี่ยเขาขมวดเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรขมวดเป็นข้อข้อข้อไว้เลยเนี่ยนะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะครับพิมพ์เสียนแหลม เอ่อหลวงพ่อทาองค์นี้เอาไปห้าร้อยบาทครับพี่นะพระปิตานะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์เสียนแหลมนะครับหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทแล้วก็หลวงปู่แหวนครับพี่ นะครับหลวงปู่แหวนนี่ก็ไม่ธรรมดานะพี่นะพี่ดูเนื้อดูผิวพรรณท่านนะครับนะดูเนื้อและดูผิวพรรณท่านหลวงปู่แหวนครับพี่ เอ้าสวยมากครับพี่พระองค์นี้นะ ผิวพรรณเดิมๆเลยพี่แล้วดูที่ก้นเห็นไหมรอยอุด อุดก็อุดเดิม นะครับเอออุดก็อุดเดิมพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับสำหรับรูปหล่อหลวงปู่แหวน แปดร้อยบาทนะครับ รูปหล่อปูแหวนแล้วผมชอบสมเด็จพ่อแดงนี่นะพี่นะครับเนื้อเหลืองครับพี่นะครับเออสมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขามาได้อีกครับพี่นะครับอันนี้คือต้องลองยางไว้นะเห็นไหมเขาซับยางไว้ด้วยนะเวลาเลี่ยมเห็นไหม คือเขากันใช่ไหมล่ะนะครับนะเออคือเขากันเนี่ย ดูเนื้อพระดิ ที่นำมาให้พี่นะนะพระจี๊ดจี๊ดทั้งนั้นอ่าพระเด็ดๆทั้งนั้นพี่ สวยนะครับนะสวยละมุนละไมเลยองค์นี้ไปหกร้อยบาท นะครับหกร้อยบาทนะครับนี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับราคาหกร้อยผมว่าเป็นราคาที่แบบว่าเป็นราคาแบ่งปันกัน สมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขามาได้อีกพี่หกร้อยบาทนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ครับพี่สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อปานเนี่ยพี่นะครับหลวงพ่อปานอันนี้เป็นพ่อปานคลองด่านนะครับหลวงพ่อปานเนี่ยพี่นะครับนะรุ่นอนามัยชั้นหนึ่งนะครับบางบ่อ โอ้โหเหรียญดูง่ายสบายตาพี่เอาห้าร้อยบาท นะครับพี่พี่ใดที่อยากได้ไว้ใช้พุทธคุณนะครับนะต้องจัด เนี่ยเออต้องจัดนะพี่ดูดิ ห้าร้อยบาท นะครับห้าร้อยบาทแล้วก็ เออเหรียญนี้ครับพี่สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อพรหมครับพี่นะเป็นเสมาเล็กหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะพี่นะผูกพันธสีมานะพี่นะวัดช่องแคเลยนะ นะครับเป็นเหรียญยอดนิยมท่านเลยนะพี่นะนะปีสองหนึ่งด้วย ปีหนึ่งสองบอกสองหนึ่งเออปีหนึ่งสองนะครับแม่ตากลับไปซะแล้ว เอาไปเอาไปเจ็ดร้อยนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทพี่แนววัดช่องแคครับพี่นะปีหนึ่งสอง โอ้โหพระเดิมๆดูง่ายสบายตาพี่นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทแล้วก็พระองค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นพระปิตาสายใต้นะครับเนื้อออกสำริด พระปิตาสายใต้เอาดูการกรีดนิ้วนะครับเออการกรีดร่องนิ้วธรรมชาติพระต่างๆนะครับดูพิมพ์ปั้นนะครับดูเขาปั้นแปะไว้ดิ ด้านหลังจะเป็นเอ่อการขมวดนะพี่นะของตัวงู นะครับการขมวดของตัวงูแล้วพระไว้โหเหลืองอมเขียวมากนะครับเนื้อเขานี่แบบโดนใจเหลือเกินเลยพี่เอ้ยเหลืองอมเขียว เอาไปห้าร้อยบาทนะองค์นี้พี่นะนะปิดตาสายใต้ห้าร้อย ปิดตาสายใต้ห้าร้อยแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นของหลวงพ่อโอ้โหเดิมมากดูเนื้อดิ นะครับหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก นะครับดูผิวพรรณได้เลยนะครับหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก อ่าตัวยันด้านหลังครับพี่ เห็นไหมเห็นตัวยันด้านหลังไหม โอ้ดูหูเห็นไหมปิ้นปิ้นเดิมๆเลยเอาไปเอาไปหกร้อยพ่อแดงทุ่งคอกหกร้อยบาท พ่อแดงทุ่งคอกหกร้อยแล้วก็องค์นี้ อ่าสำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นช้างของหลวงพ่อกึ่นวัดดอนพี่นะครับช้างนะพี่นะครับเทวรูปช้างเลยหลวงพ่อกึ่นวัดดอน นะครับพ่อกึ่นโอ้โหเนื้อแบบเห็นไหมพี่นะผิวพรรณยิ่งๆนะครับเออผิวพรรณยิ่งๆครับพี่ ช้างนะครับหลวงพ่อกึ่นวัดดอนนะครับดูด้านหลัง อ่าด้านหลังมีรอยจานหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องขอดูอีกทีนึงนะพี่นะด้านด้านหลังมีรอยจานหรือเปล่าองค์นี้นะพี่นะเนี่ยเห็นไหมรอยยันนะครับน่าจะมีร่องรอยการเอ่อการแขวนการใช้มาพี่นะครับคาบเบ้าเดิมๆองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทเดี๋ยวพี่ช้างพ่อกึ่นวัดดอนแปดร้อยบาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นี่ครับพระคงโอ้โหนี้ต้องบอกเลยว่าเสียดายจัดเลยพี่เอ้ยนะพี่ดูเนื้อด้านในดิ เห็นไหมพี่เห็นมวลสารไหม มวลสารก็จัดมากเลยพี่องค์นี้นะ แต่กระเทาะครับพี่แล้วกระเทาะเดิมนะไม่ได้แบบว่าไปเออไปกระเทาะใหม่นะนี่กระเทาะมาจากเดิมๆในกุพี่ เห็นไหมดูรอยกระเทาะไหมมีความเก่าเออเสมอกับพื้นผิวด้านนอกเนี่ยเห็นไหมรอยกระเทาะเห็นไหมเก่าพี่เนี่ยครับกระเทาะเดิมจากกุมาแบบนี้เลยพี่ แล้วเนื้อนี่บอกเลยว่าดูดิ หนักแน่นมากนะครับหนักแน่นเป็นด้วยมวลสารในนะอันหนาแน่นโอ้โหพี่เอ้ยนะไม่น่ากระเทาะแล้วสี่ร้อย สี่ร้อยบาทนะครับพระคงครับพี่นี่ครับเสียดายที่เขากระเทาะมาพี่เอ้ยนะทำไมกระเทาะนะโอ้โหยาวเลยนะเอาสี่ร้อย สี่ร้อยแล้วก็องค์นี้ครับพี่แนวองค์นี้จะเป็นเหรียญแนวซึ่งเป็นเหรียญของหลวงพ่อเคนเนี่ยพี่ แนวเหรียญหลวงพ่อเคน วัดนะพี่นะนะวัดถ้ำคูหาเขาอีโต้แนวปราจีนบุรีครับพี่ แนวอายุร้อยเก้าปีแนวปราจีนบุรี อ้าวแนวดูดิ เอาไป เอาไปหกร้อยเอาแบ่งให้พี่เอาไปหกร้อยนะครับ เอ่อแล้วก็องค์นี้พี่แนวพระหูยานเนี่ยพี่แนวกุวัดราชบูรณะนะครับเนี่ยหน้าตาแบบเนี้ยพี่แนวเจ้าของเดิมบอกว่ากุวัดราชบูรณะ นะไม่ใช่หน้าลพบุรีพี่นะครับหน้าตาแบบนี้นะแนวนั้นเนี่ยดูทรงหน้าท่านนะครับไม่ใช่ของลพบุรีนะครับน่าจะเป็นเอ่อของอยุธยาหรือเปล่าพี่กุวัดราชบูรณะพี่นะมีประหลอดขึ้นเดิมๆแบบเนี้ย นะครับมีประหลอดขึ้นเดิมๆแบบเนี้ยพี่ อ่าด้านหลังครับพี่ลายผ้านะเป็นลายผ้าที่มีความชัดเจนมากแนวนะสวยคมชัดลึก เอ่อองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่แนวพระหูยานนะ เจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทแล้วก็เหรียญแนวซึ่งเป็นเหรียญของครูบาศรีวิชัยครับพี่อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นปีไหนนะ แต่เนื่องด้วยจากรมดำเขาแห้งและเก่านะครับรมดำแห้งและเก่าครับพี่นะครับครูบาศรีวิชัยอ่าด้านหลังครับพี่นะครับพระธาตุดอยสุเทพครับพี่นะครับเชียงใหม่ปีหนึ่งห้า เอาสามร้อย นะครับเอาสามร้อยบาทก็เป็นเป็นราคาที่แบ่งปันเนี่ยพี่เอ้ยนะครับนะนี่ครูบาศรีวิชัยปีหนึ่งห้านะครับดอยสุเทพนะครับเออดอยสุเทพ สามร้อย ดอยสุเทพสามร้อยแล้วก็ องค์นี้พี่เนี่ยองค์นี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม เนี่ยพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมแล้วพี่ดูเนื้อแล้วกัน ให้ดูเนื้อดูคราบกรุเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อดูคราบกรุเนี่ย พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับแล้วร่องรอยในการเซตตัวเห็นไหมอูร้อยปีร้อยแยะ นี่ดูด้านข้างเนี่ย นี่ครับนี่ดูด้านข้างเนี่ย ด้านหลังครับพี่ โอ้เป็นคราบเป็นไข่เป็นฝ้านะนะครับเออเป็นคราบเป็นไข่เป็นฝ้าเลยพี่ อุณภาพแบบ ต้องใช้คำว่าพระ สวย เนี่ยครับพระสวยครับพี่องค์นี้นะ เนี่ยคาบเออไม่ว่าจะเป็นคาบกรุคาบน้ำมันตังอิ้วคาบฟองเต้าหู้ครบสูตรครบถ้วน แปดร้อยบาทนะครับบางขุนพรหมนะพี่นะไปแปดร้อยเพราะว่าเออไม่ต้องเขียนละอ่าไม่ต้องเขียนเลขก็ได้พี่เพราะมีสมเด็จอยู่ประมาณสององค์มั้งนั้นน่าจะจำได้แล้วก็เทวรูปช้างพี่เนี่ยครับเทวรูปพี่เป็นพิมพ์ปั้นปั้นเป็นเส้นเลยเนี่ยเห็นไหมดูการปั้นเนี่ยปั้นเป็นเอกลักษณ์และเป็นศิลปะเนี่ยเราต้องมองด้วยว่าเป็นศิลปะครับพี่ สำหรับเทวรูปช้างองค์นี้นะ เอาไปห้าร้อยบาทนะพี่เนี่ยครับเออขอห้าร้อยบาทเนี่ยเนื่องด้วยจากเออขอปั้น เนี่ยเป็นพิมพ์ปั้นแล้วปั้นสวยนะ เทวรูปช้าง นะครับเทวรูปช้างเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญอ่าเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมสอนรอดนะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมสอนรอดเดี๋ยวพี่ เนี่ยครับโอ้โหแล้วเหรียญดูดิได้เดิมอ่ะได้เดิมได้ธรรมชาติ เนี่ยได้เดิมได้ธรรมชาติในปลายยันเห็นไหมมีรอยแตกด้วย เอาไป ห้าร้อยบาทนะพี่นะหลวงพ่อพรหมสอนรอด อ่าพี่พี่ท่านใดอยากได้ไว้ใช้บูชานะพี่นะแนะนำเลย ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเกษมพี่ผิวรุ้งเลยนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกเนี่ยครับผิวรุ้งรุ้งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอียงให้ดูเนี่ยเอียงสะท้อนกับไฟเห็นไหมมีอมม่วงอมเขียวนะครับออกเหลืองนิดๆก็มี ก็ผิวรุ้งอะเนาะอ่าผิวรุ้งอะเนาะปีอะไรเนี่ยปีสองสามเนี่ยครับเนี่ยเป็นรุ่นพิเศษ นะครับปีสองสามนะครับด้านหลังเขียนว่านั่นไงรุ่นพิเศษนะครับสุสานไตรรักษ์ลำปางมีโค้ดตอกเลยไหมต่อโค้ดไว้เนี่ย ต่อโค้ดนะไว้นะครับสวยกิ๊บเลยพี่ เหรียญนี้ไปเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาทเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเจ็ดร้อยบาทอ่ารูปหล่อนะครับหลวงพ่อเขียนเนี่ยพี่สำนักขุนเนนแนวนะฐานเต๋า ฐานสี่เหลี่ยม นะครับฐานเต๋าฐานสี่เหลี่ยมครับพี่ อ่าองค์นี้เอาไป เอาไปสี่ร้อยนะครับรอโบราณเนี่ยพี่นะครับหลวงพ่อเขียนนะพี่สำนักขุนเนนนะครับพี่จิตเรานี่เองสี่ร้อยบาทนะครับ พระสวยนะพี่เนาะเออสี่ร้อยสี่ร้อยแล้วก็นะครับองค์นี้พี่นะครับเอ่อจะเป็นสมเด็จนะพี่นะเอ่อบางขุนพรหมพี่พิมพ์สังคติหูช้าง สวยคมชัดลึก นะครับสวยคมชัดลึกสังคติหูช้าง โอ้โหไม่มีแล้วพี่นะครับหาไม่ค่อยได้พี่ดูเนื้อดิ หาไม่ได้นะพี่นะเราหาไม่หาง่ายนะดูเนื้อดิ โอ้เนื้อปึ๊กเลยอ่าองค์นี้สังคติหูช้างเอาไปหกร้อย แนวสังคติหูช้างหกร้อยบาทพี่แนวบางขุนพรหมพี่เนื้อใสเก่าแก่งดูเนื้อดิแล้วดูข้าวน้ำมันตังอิ้วรางๆอุ้ยเผานี้ให้อารมณ์ความเก่าและความคลาสสิกมากดูพิมพ์เลยลึกสวยคมชัดลึก หกร้อยบาทนะครับ ธรรมดาที่ไหนอะพี่เห็นไหมหกร้อยบาทนะครับแล้วก็จอบว่าพี่นะนี่เป็นจอบหลวงพ่อเงิน แล้วจอบนี่ต้องสวยนะดูเนื้อเนี่ยอ่าจอบนี่ต้องสวยนะดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมเนี่ยดูเนื้อเนี่ยจอบสวย คือไม่ใช่จอบสวยธรรมดานะจอบสวยเลยล่ะพี่ อ่าจอบเอา เท่าไหร่เนี่ยจอบเอาไปห้าร้อยบาทนะครับจอบพ่อเงินนะพี่ออกวัดห้วยเขนนะ นะครับจอบหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนพี่นะดูดิแม่ขึ้นเกตก็ดี ห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็เหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญของหลวงพ่อเงินครับพี่วัดดอนยายหอมนะครับเหรียญจิโกโอ้โหแนะนำเลยพี่เหรียญนี้นะครับร่องรอยการปั๊มกาอ่าเขาเรียกเนื้อเขาแข็งใช่ไหมเนื้ออัปปาก้านะครับการปั๊มก็ได้มีรอยปีรอยแย้รอยลั่นนะครับนะขาดไม่ได้คือความคมและความเก่าที่พื้นผิวพระเนี่ยครับขาดไม่ได้เลยพี่เฮ้ยนะความคมและความเก่าที่พื้นผิวพระเนี่ยครับพระเขามีความสวยเห็นไหมหน้าตาสวยคมชัดลึกครับพี่มองแล้วมีมิตินะครับไม่ผิดพิมพ์นะครับดูด้านหลังนะครับฟอนต์ตัวหนังสือเป็นอย่างไรบ้างนะครับขึ้นมาเป็นแท่งเลยนะครับขึ้นมาเป็นแท่งเลยพี่ดูเนื้อ แล้วเนื้อเขาสวยนะดูดูเจาะด้านบนนะครับนี่คือธรรมชาติโดยรวมทุกๆอย่างนะครับวัดดอนยายหอมครับพี่ ตัวยันยังอาจจะจืดจางไปบ้างนะครับแต่ช่วงบนก็ยังเห็นอยู่นะ สึกเป็นบางพื้นที่เนี่ยสึกเป็นบางพื้นที่ แปดร้อยบาทนะพี่จิโก แปดร้อยบาทนะครับองค์นี้พี่นะครับหลวงปู่ทิม ผงพายกุมารโอ้โหเนื้อแบบนี้นะครับนะจบที่ปอนทองครับพี่นะครับทองก็จะไม่เหมือนทองที่อื่นพี่ทองก็จะทองแห้งๆทองเดิมๆอ่ะฝังลึกลงไปในเนื้อพระนะครับฝังลึกลงไปในเนื้อพระหลังยันห้าครับพี่ชัดเจนและเป็นธรรมชาติ เห็นไหมเอาเก้าร้อยบาทพี่นะครับเก้าร้อยบาทนะครับพระหลักร้อยพี่นะครับแล้วก็องค์นี้ อันนี้จะเป็นสามปื้มพิมพ์ห้าเหลี่ยมแหมแล้วเนื้อนี่บอกเลยว่าถึงใจจริงๆนะครับเนื้อนี่เราต้องบอกเขาเลยว่าถึงใจจริงๆพี่นะครับเนื้อปึ๊กเลย นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับก็เอาแบบว่าเบาๆแบบเขย่าใจไปเอาไปห้าร้อยบาท นะครับห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะครับเบาๆแบบเขย่าใจ นะครับห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้พี่นะนะครับห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมสามปื้ม สวยไหมพี่พระก็จะมีความเป็นมิติเห็นไหมแล้วดูเนี่ยรายละเอียดต่างๆเขาจะสวยคมพี่นะครับ เห็นไหมถ้าถ้าถอดมาไม่ติดเนี่ยไม่ติดแถวๆเนี้ยนะครับคือทุกๆอย่างมันจะสวยคมพี่เอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับองค์นี้เจดีเล็กครับพี่นะพิมพ์ยืนนะครับอ่าบางขุนพรหมครับพี่นะครับนะพิมพ์ยืนผมก็เรียกชื่อพิมพ์เขาไม่ถูกหรอกพี่นะครับขออนุญาตเรียกว่าพิมพ์ยืนแล้วกันเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงดูเนื้อเนี่ย ค่อยๆไล่ดูพี่นะพระลงกุชัดเจนและเป็นธรรมชาติ พระลงกุชัดเจนและเป็นธรรมชาติ ด้านหลังครับพี่ดูคราบด้านหลังเนี่ย นะครับบางขุนพรหมเจดีเล็กครับพี่พิมพ์ยืนเอาไปเก้าร้อยบาท นะครับเก้าร้อยบาทกับพระฟอร์มสวยๆแบบนี้นะครับซึ่งเราไม่ควรพลาดในราคาเบาๆแบบนี้นะครับเก้าร้อยบาทนะครับนี่ เจ ดี เล็กนะครับเก้าร้อยบาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนก็นะครับนะสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับนะก็ราคาเป็นเองอยู่แล้วพี่นะครับนะชอบวงไหนต่อรองได้นะพ่อค้าเป็นเองคุยง่ายแนววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ